ค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะ ต้องสร้างแบบฟอร์มเยี่ยมบ้านใน ใน Word ก่อนนะคะ ซึ่งคำถามนะคะก็จะนำมาจากรูปแบบฟอร์มของอาการเยี่ยมบ้าน แล้วก็จะมีคำถามบางคำถามที่ได้จากแบบฟอร์ม เอส ดี คิว นะคะ อย่างเช่นพฤติกรรมการและความเสี่ยงค่ะ เมื่อเราสร้างแบบฟอร์มตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ ค่ะ และเมื่อเราทำการสร้างแบบฟอร์มในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการแปลงข้อมูล จากไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เป็นไฟล์ เจ พี จี นะคะ เป็นไฟล์รูปภาพค่ะ สำหรับการแปลงไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ให้เข้ามาที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าแปลงไฟล์ค่ะ หรือว่าเปลี่ยนไฟล์นะคะ แปลง พี ดี เอฟ เป็น เจ พี จี ค่ะ จากนั้นก็เลือก ตัวที่สองนะคะ แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ค่ะ Open นะคะ จากนั้นนะคะให้คลิกคำว่าแปลงทั้งหน้าค่ะ แล้วก็จะทำการดาวน์โหลดนะคะ ซึ่งไฟล์ดาวน์โหลดนี้นะคะจะเป็นรูปแบบ ซิป ค่ะ ได้รับไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ ให้ไปเปิดที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปที่โฟลเดอร์ ดาวน์โหลดนะคะ อันนี้จะเป็นไฟล์รูปแบบ ซิป นะคะ ให้ทำการแตกไฟล์ค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วก็ Extract Here ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพที่เราจะนำไปใส่ใน Google Slide ต่อไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราแปลงไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปให้มาเปิดที่ Google Drive นะคะ ซึ่งใน Google Drive นะคะ เราจะเปิดไปดูตรงไฟล์ที่ได้แชร์มาให้นะคะ ซึ่งมาคลิกตรงที่แชร์กับฉันค่ะ อันนี้คือไฟล์ที่คุณครูได้แชร์ไปก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนข้อมูลให้ทำการสำเนานะคะ ก็คือคุม คอนโทรล เอ ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ จากนั้นนะคะก็มาคลิกตรงคำว่าทำสำเนานะคะ รอ ทำการคัดสำเนาก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อทำการสำเนาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่ไดรฟ์ของฉันค่ะ แล้วก็ไปหาตรงไฟล์สำเนานะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์สำเนานะคะที่ได้ทำขึ้นนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์นะคะ ส่วนรูปภาพที่เห็นนี้นะคะก็คือเป็น ไฟล์เยี่ยมบ้านที่นักเรียนได้ทำการกรอกมาแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เมื่อเราได้สำเนาตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ คุณครูทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ ไปที่ใหม่ค่ะ แล้วก็คลิกโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ไฟล์เยี่ยมบ้านค่ะ ขอโทษค่ะ กดสร้างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เยี่ยมบ้านนะคะ ที่เราจะเริ่มทำใหม่ แล้วก็มาทำการกด สำเนาตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากลากไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไฟล์สำเนาของเราก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คุณครูสามารถเปลี่ยนชื่อนะคะ อาจจะบอกว่าเป็นแบบเยี่ยมบ้านของนักเรียนชั้น ป หนึ่ง ป สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขียนระดับชั้นไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เปลี่ยนทั้งสองอันเลยนะคะ ให้เป็นไฟล์เหมือนกันนะคะ ค่ะ เมื่อทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วนะคะ อยากจะให้คุณครูไปที่แบบเยี่ยมบ้าน Google Slide ก่อนนะคะหรือว่าตัวที่เป็นสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลยนะคะ จากแบบฟอร์มเดิมนะคะเป็นรูปของโรงเรียนวัดมโนรมนะคะซึ่งถ้าคุณครูต้องการเปลี่ยนเป็นแบบฟอร์มของโรงเรียนของคุณครูเองนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะโดยการที่ให้คุณครูคลิกนะคะให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่รูปแบบค่ะ แล้วก็มาที่ รูปภาพนะคะ จากนั้นก็คลิกตรงคำว่าแทนที่รูปภาพนะคะ อ่าแล้วก็ กดตรงคำว่าอัปโหลดค่ะ จากคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วคุณครูก็ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะคะซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่เราได้ แปลงไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะให้กลายเป็นไฟล์ เจ พี จี ไฟล์รูปภาพในขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเลือกภาพตัวนี้นะคะอันนี้สมมติว่าคุณครูเปลี่ยนเป็นตราโรงเรียนของคุณครูแล้วนะคะก็เลือกเป็นไฟล์ตัวนี้ จากนั้นก็กด Open ค่ะ ก็มันก็จะถูกแทนที่นะคะเป็น ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนของคุณครูโดยที่ตัว ฟอนต์หรือตัวคำสั่งตัวนี้นะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าอย่างกรณีที่คุณครูเห็นแล้วมัน เกิด ข้อความเคลื่อนนะคะมันไม่ได้อยู่ในช่องเนี่ยค่ะคุณครูก็สามารถที่จะคลิกให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็ทำการ กดที่แป้นพิมพ์ค่ะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอย่างเงี้ยค่ะปรับให้มันอยู่ตรงตำแหน่งช่องนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราปรับมันไม่ตรงตำแหน่งช่องอ่ะเวลานักเรียนกรอกข้อมูลมาข้อมูลของเรามันก็จะเลยช่องว่างตรงนี้ไปหรือว่าไปทับตรงตัวหนังสือนะคะก็สามารถปรับได้นะคะ เมื่อเราทำการปรับเปลี่ยนตรงนี้ตรวจสอบแล้วว่ามันไม่มีตัวหนังสือใดๆเคลื่อนหรือว่าไม่มีข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ ตัวนี้เราก็ถือว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะไปดูไฟล์ที่เป็น Google Form นะคะให้คุณครูกลับไปที่ Google Drive ของคุณครูนะคะ ตัว Google Drive ก็คือตัวที่เป็นสีม่วงนะคะก็ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ รูปแบบฟอร์มนี้นะคะมันจะเชื่อมโยงกับตัว Google Slide ตัวนี้นะคะซึ่งได้สร้างข้อมูลให้เป็นข้อมูลตรงกับที่จะนักเรียนจะกรอกลงในนี้เลยนะคะ ส่วนภาพตรงนี้นะคะเป็นภาพโลโก้เนาะคุณครูก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะะก่อนที่เราจะทำการแก้ไขเนี่ยมันจะขึ้นบอกว่าไม่มีโฟลเดอร์อัปโหลดไฟล์นะคะให้คุณครูกดคำว่ากู้คืนก่อนนะคะะให้กดตรงนี้ไปเลยนะคะซึ่งมันจะกู้ไฟล์ข้อมูลให้คุณครูนะคะ อ่ะเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ตรงนี้อ่าไฟล์ที่มันเป็นรูปแบบนี้เราสามารถแก้ไขได้นะคะ ซึ่งการที่คุณครูจะแก้ไขโลโก้ด้านบนนี้นะคะ ให้คุณครูมาที่อ่า ปรับ แต่งธีมนะคะอ่าแล้วก็ที่มันเป็นรูปคล้ายๆกับจานสีอะค่ะ คลิกเข้าไปนะคะอ่าตรงนี้นะคะส่วนหัวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะบอกว่าอัปโหลดรูปอ่าตรงนี้นะคะ คุณครูก็สามารถที่จะเปลี่ยนอ่าก็คือกากบาทตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็ไปทำการเลือกรูปภาพใหม่นะคะ อ่ารูปภาพอ่าเป็นโลโก้ของโรงเรียนของคุณครูได้เลยนะคะ ก็คลิกเข้าใส่ไปสมมุติว่าคุณครู อ่าใช้ตัวอย่างนี้เป็นโลโก้เนาะอ่าให้ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าแทรกเข้าไปเลยค่ะ จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีอื่นๆก็ได้นะคะ สีฟ้าสีส้มแล้วแต่เลยนะคะอ่า เมื่อเสร็จตรงนี้เรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ เป็นเดิมทีมันเป็นชื่อโรงเรียนวัดมโนรมนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนของคุณครูได้เลยนะคะ ส่วน ข้อมูลด้านในนี้นะคะ มันจะลิงก์ตรงกับตัว Google Slide ตัวนี้เนาะก็ไม่อยากจะให้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราปรับตัวนี้ปุ๊บ เราก็จะต้องมาปรับตรง Google Slide ให้มันตรงกันนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเราไปติดตั้ง แอปมันแล้วนะคะ หรือติดตั้งโปรแกรม มันก็จะทำให้เกิดการ เคลื่อน พอมันเคลื่อนแล้วข้อมูลที่นักเรียนกรอกมา มันก็จะไม่ตรง หรือมันจะไม่ปรากฏขึ้นนะคะ สำหรับ ช่องข้อมูลรูปนักเรียนนะคะ มันก็จะเป็นข้อมูลแบบว่าอัปโหลดไฟล์นะคะ ซึ่งอันนี้คุณครูก็ต้องไปอธิบายให้นักเรียนทราบอีกทีเนาะว่าไฟล์รูปที่หนูจะต้องเอามาใส่มาแนบใน Google Form เนี่ยเป็นไฟล์รูปหน้าตรงขนาดสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนาดหนึ่งนิ้วสองนิ้วแล้วแต่ที่คุณครูจะกำหนดมาเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หัวข้อนะคะที่นักเรียนจะได้กรอกนะคะสำหรับระดับชั้นนะคะ ถ้าหากว่า โรงเรียนของคุณครู มีถึงป หก สมมุตินะคะ คุณครูก็สามารถที่จะลบนะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง อันนี้ค่ะ ลบไปได้เลยนะคะ ก็คือกดนำออกนะคะ กดกากบาทตัวนี้ไล่นำออกอย่างเงี้ยค่ะ เลขประจำตัวห้าหลักนักเรียนน่าจะมีทุกโรงเรียนนะคะ เลขบัตรประชาชนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงจากแบบฟอร์มการเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วก็แบบฟอร์ม เอส ดี คิว ค่ะ อ่ะสำหรับข้อมูลเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้ว มันไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เราก็จะมาทำการ ติดตั้งแอป หรือติดตั้งโปรแกรมนะคะ โปรแกรมนี้จะอยู่ตรงที่ส่วนเสริมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณครูเนี่ยเปิดมาแต่ยังไม่เคยโหลดส่วนเสริมขึ้นมานะคะ ให้คุณครูมาคลิกตรงที่เป็นสามจุดนะคะ แล้วก็มาที่ส่วนเสริมค่ะ ค่ะแล้วก็มาดูที่ Form Publisher นะคะ ตัวนี้อ่าทำการคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็คลิกติดตั้งนะคะ อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ในการติดตั้งโปรแกรมนะคะ อ่าแล้วก็กดต่อไปนะคะ ค่ะแล้วเราก็เลือกบัญชีเนาะก็คือเป็น บัญชีที่เราจะให้นักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลแล้วก็เอางานมาเก็บในบัญชีนั้นเลยนะคะ อ่ะแล้วจากนั้นนะคะก็กดคำว่าอนุญาตนะคะ อันนี้ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยแล้วก็ปิดค่ะ ตอนนี้นะคะเราถ้าเราติดตั้งแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวจิ๊กซอว์เนาะส่วนเสริมตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็เราก็จะทำการติดตั้งโปรแกรมนะคะให้เชื่อมระหว่าง Google Form กับ Google Slide นะคะ ให้คุณครูมากดที่ส่วนเสริมค่ะ เอฟ ห้า ก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาโปรแกรมติดตั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เรากด เอฟ ห้า แล้วก็รอให้มันขึ้นนะคะ พอมันขึ้นมาเป็น Form Publisher ตัวนี้นะคะก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะก็คือต่อไปเราก็จะกด Get Start นะคะ การใช้โปรแกรมนี้ต้องมีความอดทนนิดนึงค่ะเพราะว่าบางทีมันใช้เวลาในการโหลดนานค่อนข้างนานนะคะแต่ว่า เราทำแค่ครั้งเดียวนะคะก็สามารถที่จะใช้ฟอร์มเนี้ยให้กับนักเรียนได้ หนึ่งโฟลเดอร์หนึ่งไดรฟ์นะคะสามารถ ให้เก็บข้อมูลของนักเรียนได้ทั้งหมด ยี่สิบ คนนะคะถ้าหากว่ามันเกิน ยี่สิบ คนปุ๊บมันจะมีแบบข้อความแจ้งเตือนหรือว่านักเรียนที่กรอกข้อมูลเข้ามาก็จะกรอกไม่ได้นะคะก็ แนะนำนะคะว่าถ้าเป็นไปได้ถ้านักเรียนเกิน ยี่สิบ คนให้คุณครูทำ Google Drive ขึ้นมาสอง สองไฟล์เลยนะคะ อย่างคุณครูเองก็ทำขึ้นมาหลายไฟล์มากเลยค่ะ ห้าหก ไฟล์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่านักเรียนห้องหนึ่งมีประมาณ สามสิบเก้า คนก็เก็บข้อมูลได้แบบว่าไดหนึ่งก็เก็บได้แค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ อ่ะพอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะให้คุณครูมากดคำว่า Google Slide ตัวนี้นะคะ เรารอดาวน์โหลดนะคะ ข้อเสียของโปรแกรมนี้ก็คือมันให้จำนวนจำกัดค่ะมันเหมาะกับนักเรียนที่ในห้องหนึ่งมีไม่เกิน ยี่สิบเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราเกินก็ไม่เป็นไรเราก็สร้างขึ้นมาเป็นสองไดรฟ์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใช้ Gmail สองตัวเนาะใช้ Gmail สองตัวในการเก็บข้อมูลค่ะรูปแบบก็สร้างคล้ายๆกันเลยนะคะ อ่ะ พอตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะให้ ให้คุณครูนะคะมาคลิกตรงคำว่า Change Template นะคะ อะพอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการลิงก์นะคะ โดยให้ หัวข้อมันตรงกับที่เรา จะ เชื่อมโยงกันเนาะในไฟล์ Google Slide ของเราเนี่ยมันบอกว่าแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียนม หนึ่ง นะคะคุณครูก็ไปคลิกตรงคำว่างานนำเสนอค่ะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ ตรงที่เป็น Google Slide เนาะว่าแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านม หนึ่ง นะคะ เราจะเลือกไฟล์นะคะ Google Slide เนี่ยให้ตรงกับไฟล์ Google Form ตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกไฟล์ที่มันไม่ตรงอย่างกรณีที่คุณครูสร้างมาหลายไฟล์มากเลย เอ้ยมันมีเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอย่างของคุณครูจะมีหลายไฟล์แบบเนี้ย ถ้าเราเลือกไฟล์มันไม่ถูกอ่ะ มันก็จะลิงก์ข้อมูลไม่ตรงนะคะ แต่กรณีที่คุณครูสร้างมาใหม่อ่ะ มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันจะมีโชว์มาแค่อันเดียวนะคะ คุณครูทำการกดคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกค่ะ ค่ะ เมื่อโปรแกรมมันบันทึกขึ้นมาแล้วคุณครูสังเกตนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นชื่อว่าแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียนม หนึ่ง เนาะ ซึ่งมันจะตรงกับแบบฟอร์มอ่า Google Form ของเรานะคะ จากนั้นให้คุณครูมาทำการตรวจเช็คอ่ามันจะขึ้นเลขบอกว่า แปดสิบห้า อันนี้ก็คือเป็นคำถามแต่ละข้อนะคะอ่าให้คุณครูไล่ไปดูทีละข้อค่ะ อย่างตรงข้อที่มันมีอ่ากรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆ แบบนี้ให้คุณครูติ๊กถูกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการ ลิงก์ไฟล์รูปนะคะ ไปที่โฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปนะคะ ถ้าหากว่าคุณครูไม่ติ๊กเนี่ยนักเรียนกรอก ใส่รูปภาพแนบรูปภาพมาเนี่ยภาพมันจะไม่ขึ้นใน Google Slide ให้คุณครูนะคะ คุณครูจะต้องไล่ติ๊ก มีอยู่ประมาณ ห้า ข้อค่ะเราก็จะค่อยๆไปดูนะคะ ติ๊กไปนะคะ ไล่ดูแต่ละข้อ จะติ๊กเฉพาะตรงที่เป็นหัวข้อให้แนบรูปภาพเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้ไปแล้วสองข้อสามข้อนะคะ สี่ข้อ แล้วก็ห้าข้อนะคะอ่ะตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ ครบทั้งหมดห้า ห้าข้อนะคะ จากนั้นก็ให้ทำการ next ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนที่สามนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะ งานจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ให้มาคลิกสามจุดตรงนี้เนาะ ก็คือสามช่องตัวนี้นะคะ เมื่อคลิกครบแล้วอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็กด next ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาหน้านี้นะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ กด next ต่อเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็คือเราติดตั้งโปรแกรมที่เชื่อมระหว่างฟอร์มอ่า Google Form นะคะ กับอ่า Google Slide นะคะ โดยผ่านแอปส่วนเสริมเนาะอ่า Form Publisher เสร็จเรียบร้อย เราจะทำการทดสอบการอ่าโดยการทายฟอร์มนะคะอ่านี่ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลเพื่อที่จะทดสอบว่าเมื่อเรากรอกข้อมูลจนครบแล้วเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้มันจะไปขึ้นตรง รูปแบบ พี ดี เอฟ หรือเปล่านะคะ คุณครูก็ทดลองกรอกข้อมูลนะคะ แต่ละข้อนะคะ จนครบทุกข้อเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าที่ทำมาเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ อย่างกรณีนักเรียนเขากรอกข้อมูลไม่ครบนะคะ หรือกรณีที่ใส่ตัวเลขบัตรประชาชนไม่ถูกนะคะ มันก็จะไม่สามารถลิงก์ไปยังหน้าต่อไปได้นะคะ มันจะมีแบบว่าการเตือนเนี่ยค่ะ สมมติว่าคุณครูนักเรียนนะคะ กรอกข้อมูลมา เลขประจำตัว แต่เขาใส่เป็นตัวหนังสือมานะคะ มันก็จะแจ้งเตือนว่ารูปแบบไม่ตรงนะคะ หรือว่าใส่เลขมาไม่ครบสิบสามหลักนะคะ มันก็จะแจ้งบอกว่ารูป รูปแบบไม่ตรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันนักเรียนใส่ข้อมูล เท็จมานะคะ ก็พยายามย้ำให้นักเรียนทราบนะคะว่าข้อมูลแต่ละข้อเนี่ยมันอขอให้เป็นความจริงนะคะแต่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะทำการกรอกข้อมูล ให้คุณครูนะคะ แนะนำนักเรียน ถ่ายรูปนะคะ บัตร ถ่ายรูปของนักเรียนนะคะหน้าตรงนะคะ ถ่ายรูปภายในบ้าน โดยมีนักเรียนยืนอยู่ ถ่ายรูปหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ ทำบันทึกภาพ Google Map ไว้นะคะ เพราะว่าในขณะที่นักเรียนทำการกรอกข้อมูลเนี่ย ถ้าเราไม่มีไฟล์รูปไว้ในเครื่อง นักเรียนก็จะต้องออกจากการกรอกข้อมูลตัวนี้ แล้วก็ไปถ่ายรูปเนี่ยค่ะ เพราะว่าในแต่ละ หัวข้อประมาณ ห้า ข้อเนี่ยค่ะ ที่เราจะต้องแนบรูปลงไป ถ้าเกิดว่ามันแบบว่าไม่ได้เก็บรูปไว้ในเครื่อง เด็กก็จะกรอกเข้ากรอกออกเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดความล่าช้าเนี่ยค่ะ จึงอยากจะให้คุณครูแนะนำนักเรียนให้ทำการถ่ายรูปเก็บไว้ให้ครบก่อนนะคะ อ่าแล้วก็รูปอีกรูปหนึ่งก็คือลายเซ็นของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าอ่า ในแบบฟอร์มที่เราเห็นเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเนาะ อันนี้เป็นรูปของนักเรียนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของลายเซ็นผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปผ่ารูปถ่ายผ่าน ดาวเทียมนะคะ หรือเราเรียกว่าใช้การปักหมุดนะคะใน Google Map นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปภายในบ้านของนักเรียน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นรูปตัวตัวบ้านก็คือนอกบ้านนะคะ ก็แนะนำนักเรียนไปคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไฟล์สำเร็จที่ นักเรียนเขากรอกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูตรงไดรฟ์ที่ เป็น Form Publisher นะคะ Output Folder นะคะ ซึ่งจะเป็น โฟลเดอร์ที่เก็บ ข้อมูลของนักเรียนนะคะ ที่กรอกใน Google Form ส่งมายังไดรฟ์ของเรานะคะ รูปแบบที่ เราจะได้รับมานะคะ จะเป็นแบบ Google Slide นะคะ ก็คือตัวสีเหลือง แล้วก็เป็นแบบ พี ดี เอฟ นะคะ ก็คือตัวสีแดงตัวนี้นะคะ ตัวอย่างที่นักเรียนกรอกข้อมูลมานะคะ ก็จะได้ ตามนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบ Google Slide นะคะ ซึ่งฟอร์มตัวนี้ถามว่าแก้ไขได้ไหม ก็แก้ไขได้ในกรณีที่นักเรียนเขากรอกข้อมูลมาไม่ตรงนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรับแก้ได้นะคะ คุณครูสามารถปรับแก้ได้ อันนี้จะเป็นรูปแบบไฟล์ที่ ได้รับจากการกรอกข้อมูล Google Form นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายที่นักเรียนได้ปักหมุดใน Google Map นะคะ แล้วก็ทำการแคปหน้าจอ แล้วก็เอามาแนบไฟล์นะคะ ก็จะปักหมุดที่บ้านตัวเอง แล้วก็โยงมาที่โรงเรียนวัดมโนรมนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายภายในบ้านนะคะ ก็นักเรียนก็ยืนอยู่กับผู้ปกครองแล้วถ่ายรูปเนี่ยค่ะ หรือจะ ให้นักเรียนยืนอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณครูจะกำหนดมานะคะ ภายในบ้านแล้วก็นอกตัวบ้านนะคะ ส่วนลายเซ็นของผู้ปกครองนะคะลายเซ็นตรงนี้จะเห็นได้ว่า ถ้าหาก นักเรียนเนี่ยให้ผู้ปกครองเซ็นตัวหนังสือตัวเล็กนะคะ มันก็จะทำให้ไฟล์เนี่ยมันไม่เต็มกรอบตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเซ็นตัวใหญ่ๆถ่ายมาแล้วก็วางเนี่ยมันจะมองเห็นลายเซ็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของ Google Slide นะคะ ไปดูรูปแบบของ พี ดี เอฟ ค่ะ ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ก็คือมันจะลิงก์ข้อมูล จาก Google Slide นะคะ แต่ว่าจะเป็นไฟล์ที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันนะคะ ไฟล์ตัวนี้สามารถปริ้นออกมาได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาทำการกรอกข้อมูลอะไรเพิ่มนะคะ นักเรียนกรอกมาก็จะอยู่ในช่องนั้นเลยนะคะ อันนี้ครูที่ปรึกษาก็มาใส่ได้ทีหลังนะคะ ค่ะ ก็จะได้รูปแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ถ้าคุณครูทำการติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ ส่งให้นักเรียนกรอกข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่จะได้รับกลับมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นไฟล์ Google Slide แล้วก็ Google อ่าโทษทีค่ะ เป็นแบบ พี ดี เอฟ ขึ้นมานะคะ ก็จะช่วยให้คุณครูสามารถเก็บ ข้อมูลของนักเรียนนะคะได้ทั้งในรูปแบบของเป็น Google Drive แล้วก็ไฟล์เอกสารได้ค่ะ